อรัญญวาสีเพ็ญสุขนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องลิ้นหัวใจมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ มาทราบเอาก็คือตอนที่เราโตแล้วแล้วก็เริ่มทำงานเหนื่อยมากก็ไม่ได้ แล้วก็ที่ทรมานที่สุดเนี่ยนะคะปัญหาในเรื่องของลิ้นหัวใจที่ปิดไม่สนิทนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรานอนหลับแล้วเกิดรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเนี่ยอาการลุกขึ้นตอนกลางดึกไม่ได้ก็คือจะวูบ อาการเป็นแบบนี้มาตลอดนะคะ แล้วก็หลังจากที่ได้มารู้จักค่ะผลิตภัณฑ์ KO ค่ะ ทานมาจนตอนนี้สักประมาณ 5-6 เดือนค่ะ สิ่งที่สัมผัสได้เลยนะคะ คืออาการเคยนอนหลับ แล้วตื่นเข้าห้องน้ำกลางดึกแล้วจะเป็นลมหน้ามืดเนี่ยค่ะ อาการนั้นดีขึ้นเกือบ 80-90% เลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินขึ้นบันไดตึก 4 ชั้นเนี่ยนะคะเดินขึ้นได้โดยที่เราไม่ได้เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อน คือเหนื่อย แต่เราเหนื่อยแบบปกติแบบคนเหนื่อยทั่วไป แต่อาการที่เหนื่อยแทบจะขาดใจตรงนั้นหายไปค่ะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ ก็ไปตรวจสุขภาพก็คือไปดูเรื่องหัวใจเนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่สร้างความประหลาดใจให้คือคุณหมอชมค่ะ ว่าดูแลตัวเองดีมาก คือระบบการบีบตัวของหัวใจดีขึ้น ซึ่งอันนี้ดิฉันต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ KO มากๆเลยค่ะ